เหรียญทองแรก วัชรกุล เทควันโดสาวไทยทำได้เปิดฉากศึกซีเกมครั้งที่ 33 ทางการ นาโน วัชรกุล ลิ้มจิตรกรนักเทควันโดภูมิเซ่ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองแรกของการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ในการแข่งขันประเภทท่ารำฟรีสไตล์บุคคลหญิงที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์เมื่อวันพุธที่ 10 ธันวาคม 2568 วัชรกุลออกลีลาได้อย่างประทับใจคณะกรรมการทำได้ 7.900 คะแนนคว้าเหรียญทองแรกของซีเกมครั้งที่ 33 ไปครองได้สำเร็จส่วนเหรียญเงินนิโคอเลเทียเหมยซานคอจากสิงคโปร์ 7.180 คะแนนเหรียญทองแดงพุทธวรรณจันทคมณีจากลาว 1.680 คะแนนภายหลังการแข่งขันจอมเตะสาววัย 19 ปีเปิดใจว่าดีใจและเป็นเกียรติมากที่คว้าเหรียญทองให้ประเทศไทยได้ยอมรับว่ากดดันที่รู้ว่าจะต้องลุ้นเหรียญทองแรกให้ไทยในซีเกมครั้งนี้ทำให้พยายามซ้อมเต็มที่ทุกวันขอมอบเหรียญทองนี้ให้คนไทยทุกคน เป้าหมายในอนาคตจะพยายามคว้าแชมป์เอเชียและแชมป์โลกให้ได้สำหรับนาโน วัชรกุล ลิ้มจิตรกรนักเทควันโดภูมิเซ่ทีมชาติไทยมีดีกรีเป็นเจ้าของเหรียญทองแดงศึกชิงแชมป์โลก 2024 กลายเป็นนักกีฬาคนแรกของทัพนักกีฬาไทยที่คว้าเหรียญทองแรกและถือเป็นเหรียญทองแรกของซีเกมครั้งที่ 33 ครั้งนี้ด้วย